มาครับเช้านี้หยับ ยามกับดักหนู กับดักจากเพจสายล่า ชื่อกับอะไรนะ อ่า กับกระชากวิญญาณครับไปสั่งเพจเขาได้ครับ ดักหนูดักหนูดักพังพอนได้หมดตัวเล็กตัวใหญ่ เสด็จ เขตนี้ผมเห็นรอยเท้าแล้วมีทั้งพังพอนมีทั้ง อีเห็นนะครับ มีรอยขี้รอยอะไรเต็มไปหมดเลย ดูที่วันนี้จะได้ตัวไหม ทั้งหนูทั้งสัตว์อื่นๆนะที่ผมดักนะครับ พยายามทั้งนู้นมา เจอพวกขโมยไปหนึ่งหลังแล้ว ไม่รู้ว่าติดอะไรหรือเปล่า ไม่รู้เป็นไง หลังนี้ ยังอยู่ดีครับนี่ครับเกตกับดักช่างสายล่ากับกระชากวิญญาณครับจากเพจช่างสายล่า นี่ครับดูขี้มันครับขี้มันขี้เก่าแล้วครับขี้เก่าแล้ว เนี่ยฮะขี้เก่าแล้วไปดูกันต่อครับ แถวนี้มันเป็นป่าครับ นาเขาอาจจะทำไม่ทันเพราะฝนช่วงนั้นตกชุกมาก เลยทำนาไม่ทันก็เลยเป็นป่ารกนะครับเมื่อก่อนปีที่แล้วยังเป็นทุ่งนา ปีนี้ไม่ทำนาไม่ทันฝนตกเยอะชุกเกินไป มีแต่ป่า ทั้งที่เมื่อก่อนเป็นทุ่งนา นี่ครับรอยเท้า นี่รอยเท้าครับ นี่ นี่ครับอันนี้เป็นรอยเท้าอีเห็นนะครับ น่าจะมาเมื่อคืน นี่ครับ ดูหลังนี้ครับ อ่าเห็นแวบๆ